สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ชาหวานจะพาทุกคนมาทานคาปูชิโน่เย็น สูตรแก้ว 22 ออนซ์กันนะคะ ก่อนไปรับชมคลิป ชาหวานฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาหวานในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ ชาหวานจะใช้ผงกาแฟสำเร็จรูปของเนสกาแฟอยู่ที่ 4 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ 100 ml ค่ะ คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะมาเติมนมข้นหวานอยู่ที่ 30 ml ค่ะ ตามด้วยนมข้นจืด 15 ml ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราจะมาเตรียมน้ำแข็งกันนะคะ เตรียมน้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว เรานำกาแฟที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่ มาเทลงไปในแก้วได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปตีฟองนมกันนะคะ แล้วนำฟองนมมาท็อปด้านบนค่ะ ท็อปฟองนมเรียบร้อยแล้ว เราจะนำผงโกโก้มาโรยด้านบน ให้ดูน่าทานมากขึ้นค่ะ คาปูชิโน่คือกาแฟเอสเปรสโซ่ที่ท็อปฟองนมนุ่มๆด้านบนนะคะ แม้หน้าตาจะคล้ายลาเต้ แต่รสชาติจะเข้มข้นและกลมกล่อมกาแฟมากกว่าลาเต้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คาปูชิโน่เย็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์วันนี้ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ